ครับ มื้อนี้เดอะแก๊งผมมาครบเบิดครับ มื้อนี้ ผู้นี้เพิ่นปิกอัพมาเลยผู้นี้เพิ่นมอไซค์เพิ่นฟ้าวมื้อนี้ผมกับฟ้าวครับ ลืมหมดแนวห้องนั่งครับมื้อนี้ครับ ลืมหมดหมอน อันนี้ก็เซียนลอยเนาะครับเซียนลอยเพิ่น หากนมาว่าซั่น มาได้จากข้าวหรอวะ
สวัสดีค่ะ
ทางพุ่นก็เซียนเปิ้นเนาะครับ จักเพิ่นได้บ่ได้ดอก ทางนั้นได้บ่เนาะ เพิ่นว่าคืออยู่คืออยู่ว่าซั่น ย่านบ่ได้ยินเนาะครับเสียงย่านบ่เข้ากล้อง นั่นเพิ่นว่าสาวกว่าว่าซั่น <laughs> โอ้ มื้อนี้เพิ่นส่งสิมานครับ เสียหน่อยเป็นไงครับ ได้บ่ครับ
จ้า มาก็ได้มาก็มา
แสดงว่ามาก่อนเฮานี่บ่โดนตัวนี้ซั่น
มาก็มามาก็มาโยนลงกับกินรถ
โอ้ นั่นเพิ่นว่าครับ โอ้เอาครับ เดี๋ยวเฮาประกอบทุนจะเข้าโอ้ประกอบคันก่อนครับ <laughs> เอาเนาะครับเดี๋ยวจังมาลุ้นกันครับสิเป็นจังไดเนาะครับ เอาเนาะครับ เอ๊ะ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 เซ็ตฮาว มัน ขาหัวแข็งครับ เสียหน่อยเพิ่นค่ายากอยู่เนาะครับ เพิ่น เรียกบ่ได้ทิศนี่เพิ่นนะครับนี่ครับเพิ่น พวนเพิ่นลีลา
ค่ะอยากโทรศัพท์
เพิ่นค่ายากอยู่โทรศัพท์ ปล่อยเฮาทำเตรียมอยู่ผู้เดียวเนาะครับก็รอเบิ่งครับก็รอเบิ่งไปเบิ่งไปเรื่อยๆครับ โอ้ได้หยังก่อนครับเซียนเปิ้นครับ
ได้จ่ามันครับ
โอ้โห
ตาป่าครับผม
โพดละครับเซียนเปิ้นนี่หากินมันนี่ลีครับ ตอนนี้หัน
กองคนดูตาขึ้นมา
มานั่งเลี้ยงแถวกันเลยครับ มี3ระยะครับ คัน3เมตรเนาะครับของผมถึง3เมตร 3.0 ของเซียนน้อยนี่เพิ่น 3.9 ครับ ของเซียนเปิ้นหัน
4.6 5.4เหรอ
54ครับ
เอาละ
หลายระยะครับมื้อนี้ครับ ลองเบิ่งเลยครับ3ระยะนี้ระยะใดปลาสิกินดีกว่ากันเนาะครับ โอ้ ของเซียนเปิ้น คือเอาเร็วเถอะวะ โอ้ ปวดเถอะวะ อี
มันอยู่ระยะนี้ครับ
มาเทียบผมกับเซียนน้อยเห็นบางนึงเซียนน้อยตอดดีดีครับ เซียนเปิ้นมา เซียนน้อยเงียบเลยครับ ผมก็เงียบเกินครับ เป็นยังไงครับ จังหวะครับจังหวะครับถ้าเบิ่งอยู่ครับถ้าเบิ่งอยู่ครับเอามาลุ้นกัน
สู้ๆต่อไป
ลุ้นกันยาวๆครับลุ้นกันยาวๆครับ ท้ายแล้วท้ายแล้ว โอ้โหโอ้ โหคันเพิ่นโกงหงลงครับปวดปวด โอ้เพิ่นคือหมานเนาะว่ะ
มาแล้วครับจำแรกครับ
วันหนึ่งเพิ่นได้แต่ตาเนาะครับบาดนี้เพิ่นได้ปลาแล้วครับผม
หยุดนะเนี่ยลีลาอะไร
ปวด เพิ่นย่านก็ได้ลื่นครับ <laughs> โอ้เซียนปืนเราขึ้นมาเนาะ ไป เปิ้น
บ่คุณอะทุนเบิ่งทุนเบิ่งเล่นหน้าเล่นหลังอยู่
เอาอันนี้ เปิ้นกินเขากับยังนอนมาเซาเนาะ โอ้เซียนเปิ้นเพิ่นหมานครับพุ่น เพิ่น
ไปนะครับไม่นะครับ
รอแต่ปลาเขาออกไปกิน
โอ้
มานะครับ
น้ำบกวะเลยครับพุ่นเพิ่น โอ้ เพิ่นคือหมานนะวะ
เอานี่ออกเอา ไทยกันคักๆ
เอาไว้ทั้งหลังก็ได้สวิงนะครับ เธอได้ใช้เธอได้ตักปลา
คำว่าเซียนนี่ไม่ได้ไปค้นคว้ามาหาเองเด้อมันมาโดยพฤติกรรมเจ้าของเด้อ
นั่นเห็นบ่ เอาอันมื้อนั้นเสียหน่อยได้ปลาใหญ่ได้ใส่วิ่งตักบ่ครับ
ใช่ครับ
เอานั่นเห็นบ่ เพิ่นได้ปลาเพิ่นได้น้องนี่ประจำครับเสียหน่อยครับ
เกือบรุนแล้วครับมึง
โอ้โหเสียนเพิ่นมานี่ดีครับ มื้อนี้ครับ
แซงเขาเลย
เพิ่นแซงเฮาไปแล้วครับเพิ่นแซงเฮาไปแล้วเซียนเปิ้นนี่ครับ
หาปลาแห้งนี่ก็ต้องกินลาครับเอ้ย
เซียนหน่อยนี่ก็เงียบกิ๊บครับเซียนหน่อยครับผมก็เงียบกิ๊บคือกันครับ มีแต่เซียนเปิ้นครับเพิ่นสิเดาสิเดาเนาะครับ มื้อนี้เพิ่น เป็นพระเอกครับแต่ผมเป็นพระรอง
ครับเล่นปลาใหญ่ครับ
พวนเพิ่นเสียหน่อยเพิ่นว่าเพิ่นเอาปลาใหญ่ครับว่าซั่นเอา ครับ จูนกันยาวๆครับ คันผมบ่ได้เมื่อก่อนนะครับ โอ้โหเพิ่นก็ได้เอื้อนครับ
ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่
เสียหน่อยเพิ่นได้ปลาใหญ่เนาะครับ
ปลาใหญ่ครับ
<laughs> โอ้เซียนเปิดเพิ่นกระดิ่งเนาะครับ
เออปลาใหญ่ครับปลาใหญ่
โอ้
ใหญ่ดีใหญ่จนมุกวับเลย
น้ำบกวะเลยครับเสียหน่อยเพิ่นว่าครับ โอ้
ใหญ่ครับใหญ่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 
ไหวเพิ่นได้ปลาใหญ่เนาะครับ พุ่นนะเพิ่น โอ้ เสียหน่อยนี่คือหมานะวะ ผู้เฒ่าได้กินเขาวกับหยังวะ
ใหญ่ครับใหญ่
โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นเด่นปลาใหญ่เพิ่นเสียวแต่ปลาใหญ่เนาะครับเพิ่นก็ได้อีหลีแล้วครับ เอาละครับโอ้
หางปลา
เซียนเปิ้นเพิ่น
ก็หางเขาว่านับดอก
นับคือเก่าล่ะ
บ่
ขึ้นมาแล้วเด้
เออครับ
เพิ่นมานคักครับ
ก็หางคือว่าฟู
ปลาลอยมาเพิ่นเบ็ดกอหางเอาเลยครับเพิ่นบ่เอาเข้าปากแล้วครับ <laughs> แน่นอนอีหลีครับ ปานตาเห็น โอ้เซียนเปิ้นเพิ่นคือฮอตเถอะวะ หลังจากที่เพิ่นบ่ได้ซีดเบ็ดโดนเนาะครับเซียนเปิ้น เพิ่นคายยากเฮ็ดเวียก โอ้เซียนหน่อยก็โอ้เซียนหน่อยบ่นี่เนาะครับพวน
ครับ
คักเนาะ
เออให้เกียร์นี่ เปิ้นเซียนเปิ้นบ่ได้ซิดเบ็ดมาโดนแล้ว
บ่ได้มาโดนแล้ว
บ่ได้มาโดนเพิ่นค่ายากเวียก
เมียใส่เสียมัน
ให้เมียอ้อยอ้อยเมียเนี่ย
เมียใส่เฮ็ดหยังเกาะเมียตัวเฮ็ดหยังเกาะ
เมียบอกเสียยามันแล้วสิซื้อให้คันหนึ่ง
พูดนะครับเบิ่งลวด
เลยเห็นแบบนี้
ความมานะของเพิ่นครับ เมียเพิ่นว่าเสียหญ้ามันแล้วสิซื้อคันเบ็ดให้คันหนึ่งว่าซั่น เพิ่นรอใส่กันเนาะครับผมว่า <laughs> โอ้เซียนเปิ้นเพิ่นคือโพดแท้ครับ
มันเด้อ
คือมันนะวะ
เหยื่อดีด้วยครับ
คนมัน คนมันนี่คือจังคน
เหยื่อขวด ของเรา มีจำหน่ายนะครับนะเหยื่อขวดนะ
ครับผมคนละเท่าไหร่ครับคนละเท่าไหร่ครับ คนละซาวคนละซาว
คนละ20 บาทนะครับนะคนละ20 บาท เรามีจำหน่าย ขายเหยื่อพร้อม
สนใจสั่งได้เด้อครับเพิ่นว่าครับเซียนเปิ้นเพิ่นว่าครับ
นั่นนั่นนะแม่
โอ้ เซียนน้อยเพิ่นก็ได้เนาะครับโอ้บ่ได้แต่ผู้ไทยตัวนี้ครับ <laughs>
ปลาใหญ่ครับปลาใหญ่
โอ้เอายิ้มด้วยยิ้มหวานๆให้เบิ่งด้วย
ปลาใหญ่
<laughs>
แก่งน้อง
โอ้เซียนเปิ้นเพิ่นเอาอีกแล้วครับ
ไปไงครับไปไง
ปลากินไก่
โอ้
ปลากินไก่ปลากินไก่
ไปไงครับไปไง
สิแม่นปลากินไก่คืออ้อยว่าอีหลีครับ
พูดนะพูดเพิ่นไปแล้วนะ
โอ้เฮาก็ได้คือกันครับโอ้นี่แหละครับนี่แหละครับโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้
ก็แม่งไม่กินไก่กินไก่เงี้ย
น้ำบกเลยตัวนี้ แม่นแม่นแม่นมันกินไก่คือกันนะอ้อยมันบ่ได้กินไก่ตลอดดอก
มาซะ
ไปทั่วมันจาน
โอ้ตัวใหญ่งามแท
โอ้ตัว้นี้
เรื่องงามเลยดิ
ยางงามครับ ของเราเราก็ได้นะครับ กระลินมาได้พักเนาะครับ ปรากฏว่าหมดจอผมครับ เนี่ยผมหวานหมดจอครับ ตอนนี้เลยนางเบิ้งเสียหน่อยครับเสียนเปิ้นมันครับ เฮ็ดหยังบ่ได้ครับมองนางหมดขึ้นครับ โอ้พลาดอีหลีครับ
เกมกำลังปะทะฝีมือกัน
มานี่ สองเซียนเพิ่นกำลังปะทะฝีมือกันครับ เพิ่นผู้ใดสีอันนี้กันเนาะครับเอามาลุ้นกันยาวๆครับผม โอ้ เซียนเปิดเพิ่นเอาอีกแล้วครับ
มาแล้วครับ
พวน ทางโทรศัพท์เพิ่นโอ้เพิ่นก็หมานนะวะ โอ้ตอนนี้เราได้มานั่งแข่งกำลังใจหมู่แล้วเนาะครับตอนนี้ครับ แต่ว่าก็คือเก่าครับ
เงียบคือว่า
กับว่าท่านเงียบหรอกครับ ก็นั่งเรียนทาเวลา
เดี๋ยวปลาใหญ่บ่ดอกปลาน้อย
สิกลับบ้านซื่อดอกครับ
ก็ให้ปลาน้อยอ่ะ
ก็เลยนั่งถ่าทายหมู่เพิ่นไปนำ เนาะครับ เอา ลุ้นกันยาวๆครับเสียหน่อยเพิ่นสิได้ปลาใหญ่บ่เนาะครับแต่ว่าเพิ่นเอาขึ้นหลายตัวแล้วล่ะปลาใหญ่ โอ้เซียนเปิ่นเพิ่นคือโพดเลยครับ โอ้เซียนเปิ่นนี่เพิ่นโพดกว่าเซียนหน่อยเดีครับ
ก้อนก้อนก้อน
ไปแล้วครับ
โอ้ เบิ่งรถครับห่มเพิ่นบ่อยู่ครับเพิ่นมักอยู่แดดๆครับเซียนเปิ้นนี่ครับ ของผมนี่หม้องนี้คันบ่มดแดงจอนบ่ครับโอ้ก็สิคักอยู่ ถือเซียนหน่อยเพิ่นวางยาครับเซียนหน่อยเพิ่น ฮู้ว่าผมสิมาเพิ่นโหยขนมไว้แต่เมื่อวานเลยครับ หมดเต็มครับมื้อนี้ครับ ครับก็ได้เวลาของผมเนาะครับ สองเซียนใหญ่เพิ่นก็สิแย่งสู้กันอยู่ต่อครับพู้น โอ้แต่ว่า ค่ำๆมานี่
ปลากินดีครับ
ปลาเริ่มสิตอดเนาะครับ
มันเป็นโลแล้วค่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้สอบถามเซียนหน่อยเนาะครับเพิ่นเป็นยังไงเนาะ เอาเซียนหน่อยเป็นยังไงครับมื้อนี้ครับ
ปลากินดีจ้า
โอ้เอามื้อนี้เพิ่นมาปลากินดีเนาะครับเซียนเปิ้นเป็นยังไงครับ
ปลาเขาดีอยู่ครับ
โอ้เอา มันหมานเด้อครับมันหมานเด้อครับ เดี๋ยวขออนุญาตขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อครับ
ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
พ้อกันคลิปหน้าครับผมพ้อกัน ครับผมขออนุญาตปิดคลิปส่ำนี้เนาะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะครับ สวัสดีครับ